สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฝ้ายอยู่ท่าเรือแหลมมารีไฮค่ะก็พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะคะ ไม่ได้มาแหลมมารีไฮนานมากๆแล้ว วันนี้นะคะแหลมมารีไฮมี หลังคาไปจนถึงท่าเรือเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวมาดูเวลาเดินเรือก่อนค่ะไปเกาะล้านนะคะหาดตาแหวนค่ะพัทยาเกาะล้านก็มีตามเวลาที่ระบุไว้เลยนะคะ ถ้าใครจะมานะคะดูเวลาไว้แล้วก็ ดูว่าตัวเองว่างประมาณเวลาเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ถ้าใครจะไปสปีดโบ๊ทก็มีค่ะไปอย่างเดียวก็คนละร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะ โหเพราะตอนนี้แบบ แหลมมารีไฮนะคนเยอะมากๆ นี่นะคะตอนนี้มีหลังคาให้เดินจนถึงท่าเรือขึ้นเรือเลยค่ะ รอบละสามสิบบาทนะคะถ้าเพื่อนๆมาก็จะมีทุกชั่วโมงนะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะฝ้ายอยู่ท่าเรือแหลมมารีไฮนะคะก็หืม คนเยอะมากข้างหลังเนี่ยคนเยอะมากๆนะคะ เรือเยอะมากถ้าเพื่อนๆนะคะอยากมาเกาะล้านหรือว่าอยากมาเที่ยวล่องเรือมาได้เลยที่พัทยามีหลายอย่างเลยนะคะมีอาหารทะเลสดๆให้กินแล้วก็มี การท่องเที่ยวมี ล่องเรือสปีดโบ๊ทด้วย ลมค่อนข้างแรงเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูท่าเรือกันค่ะ นี่ตอนนี้นะคะแหลมมารีไฮมีหลังคาแบบนี้คือนักท่องเที่ยวเดินมาก็ไม่ร้อนแล้วนะ ดีมาก work มากเลยนะคะ เราจะดูกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ คือนักท่องเที่ยวเยอะมากๆวันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ค่ะก็ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมากับทัวร์นะ ฝ้ายยังคิดอยู่ว่าวันสองวันเนี้ยฝ้ายจะไปถ่ายที่เกาะล้านให้เพื่อนๆดูนะถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้นะคะยังไงก็กดติดตามช่องลำยองStoryไว้ก่อนแล้วก็ คลิปต่อไปอาจจะไปเกาะล้านกันเผื่อเพื่อนๆกำลังแบบอยากมาเกาะล้านอยากไปรีสอร์ทอยากไปอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะที่ฝ้ายเดินอยู่ก็ นักท่องเที่ยวกำลังจะเดินไปที่เรือกันนะคะ แต่ว่าเราก็เดินเข้ามาเพื่อที่จะดูเรือเฉยๆ เราไม่ได้ไปนะคะ นี่เลยเรือที่นักท่องเที่ยวขึ้นนะ คนละสามสิบบาทนะคะ ขาไปขากลับก็สามสิบบาท จะมีเป็นช่วงเวลานะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยอง Story ฝ้ายก็ฝากกดติดตามช่องลำยอง Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ